สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับหลอดไฟท้ายของ Honda Scoopy-i นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นแรกๆสุดเลยนะครับประมาณปี ห้าสอง หรือว่าปี สองพันเก้า นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ให้สังเกตที่ตัวไฟท้ายนะครับมันจะมีรูน็อต อยู่สองรูตรงนี้นะครับก็คือ สามารถใช้วิธีการนี้ในการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายได้เลยนะครับ ก็มาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกก็หาไขควงก่อนนะครับไขควงเป็นแบบ หัวแฉกที่ติดมากับรถแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำการขัน ขันน็อตออกมาก่อนนะครับ หัวแฉกนะครับน็อตเป็นหัวแฉก หลังจากนั้นนะครับ ก็ เอามือสอดด้านใต้นี้นะครับ มันก็จะดันออกมาแบบนี้นะครับแต่ว่า มันจะเป็นการสไลด์ออกมาตรงๆนะครับ ก็มือดันแล้วก็ตรงนี้ก็ ดึงออกมานะครับแบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาได้แล้วนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหลอดไฟท้ายนะครับก็คือหลอด ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับมันจะเป็นหลอดเดียวกับ ไฟเบรกนะครับจะเป็นหลอดเดียวกันกับไฟเบรก ก็ รถคันนี้นี่ก็คือไฟเบรกทำงานนะครับแต่ว่าไฟท้ายไม่ออกนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนหลอดตัวนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับก็ ให้ทำการ หมุนมาทาง หมุนมาทางซ้ายนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ เดี๋ยวยกกล้องให้ดูนะครับ หมุนทวนเข็มมันก็จะเด้งออกมาเลยนะครับแบบนี้ หลอด ก็จะเป็นหลอดลักษณะแบบนี้นะครับ สิบสอง วี นะครับ โค้ดมันนะครับคือ สิบสอง วี สิบแปดทับ ห้า ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ ก็หาหลอดที่เป็นสเปคแบบนี้มาก็ได้นะครับ ส่วนหลอดแท้ศูนย์นะครับผมซื้อมาได้ ในราคาแค่สามสิบห้าบาทเองนะครับเพราะว่า ราคาเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ แต่ว่าพอใช้ส่วนลดแล้วได้ราคามาที่สามสิบห้าบาทก็ ไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นหลอดแท้เบิกศูนย์ด้วยนะครับตัวนี้ หาซื้อได้จากใน Lazada นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ สำหรับวิธีการใส่นะครับให้สังเกตตรงหลอดไฟนะครับตรงนี้นะครับมันจะมี มันจะมีขั้วนนๆตรงนี้นะครับ อยู่ สองฝั่งนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เราให้สังเกตตรงรูนะครับรูที่ใส่ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีบาก อยู่ สองอันนะครับ อยู่สองร่องเป็นสองบากตรงนี้นะครับ เราก็เอา หลอดไฟนะครับ ใส่ให้ตรง ให้ตรงร่องนะครับ ตรงบากมันนะครับแบบนี้นะครับ ก็ใส่ในแนวนี้ แล้วก็เราก็บิดไปทางขวานะครับ เดี๋ยว ยกกล้องขึ้นมาดูนะครับก็ใส่ แนวนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในร่องนะครับตรงนี้ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ เข้าละเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ก็ใส่ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้แรงเยอะอะไรนะครับตัวนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ จะทำการทดสอบก่อนก็ได้นะครับทดสอบ ก่อนที่จะทำการปิดฝานะครับก็ทดสอบดูก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูการทดสอบนะครับ ส่วนวิธีการใส่ตัว ฝา ครอบไฟท้ายนะครับ มีข้อควรระวังนะครับตอนขัน ตัวสกรูนะครับ คือตรงนี้มันชอบแตกนะครับตรงนี้แตกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ยังปกตินะครับแต่ว่าตรงนี้ แตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ให้ดันเข้าไปให้แน่นๆสุดๆก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยๆขัน เข้าไปอย่าขันแรงจนเกินไปนะครับ ให้แค่พอตึงมือพอนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อ คือถ้ามันไม่สนิทแล้วขันแรงนะครับ มันมันจะแตกนะครับ ก็ให้ระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ วิธีการก็ แบบนี้นะครับ ใส่ข้างบนเข้าไปก่อนนะครับ มันจะมี สังเกตตรงเขี้ยวสองอันตรงนี้นะครับ ก็ใส่ ข้างบนเข้าไปก่อนนะครับ ดันเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามันได้ถ้ามันได้ช่องแล้วมันก็จะสไลด์เข้าไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ดันให้แน่นนะครับ ดันให้แน่นแล้วก็ ขันสกรูเข้าไปนะครับ ตอนขันก็กดให้แน่นนะครับ พยายามกดให้แน่น พอมันตึงมือแล้วก็หยุดได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ เสร็จสิ้นวิธีการเปลี่ยน หลอดไฟท้ายให้กับ Honda Scoopy-i นะครับ ตัวรุ่นแรกนะครับที่มี รูน็อตสองรูแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ